พี่พีเขินไหมคะ
เขินมากครับเขินมากจับมือเขาตลอดเลยแล้วเขาก็สะบัดสะบัดสะบัดเนี้ย
ก่อนออกมาได้ยินเสียงแบบว่าพี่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 มันบีบอะไรกัน
รู้สึกยังไง
รู้สึกยังไง
ก็ดีใจครับดีใจตื่นเต้นครับ แต่จริงๆตอนออกมาหูดับแล้วนะ
แก้มหมาไหมครับ
สะใจจังเลยอะ
ให้คำมั่นสัญญาแบบจริง ๆ ก็ไม่ได้เจาะจงอะไรมาก แต่ว่าเราก็ตั้งใจไว้แล้วว่าก็จะดูแลกันและกันให้ดีที่สุดเนาะใช่ไหมแล้วก็จะเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันนะครับ จะรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน
ก็ <laughs> พูดไปเยอะมากเหมือนกันนะคะก็ จะมีคำหนึ่งที่แบบพี่ชายถามว่าแบบ ขอรู้หน่อยได้ไหมเพราะเขาต้อง speak ด้วยขอรู้หน่อยได้ไหมว่า ตกหลุมรักพี่หมากตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยและทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ เออ มันนึกไม่ออกอะเพราะว่าแบบเราอยู่ด้วยกันมานาน
ถูกแล้วถูกแล้วไม่เป็นไรหรอก
มันแบบอยู่ด้วยกันมานานจนแบบ จำไม่ได้แล้วค่ะ ว่าเราเริ่มรักเขาตอนไหน
ครับผม แล้วก็อยู่กันมาจนถึง1 ปีละ
ทำอาหารได้มากขึ้นหรือยัง
โอ้โหทำเก่งมากเลยอ่ะ ที่รักทำเก่งมาก
ดูไม่มั่นใจเลยนะคะ
ไม่ผมชมเขาตลอดเขาก็
แล้วใช่ไหมคะพี่แดน
ไม่ใช่มีเยอะ มีแบบแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นมีทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารฝรั่งนะ เก่งมากครับทุกวันนี้ผมก็พยายามชมเขาว่าเยอะที่สุดในทุกครั้งเพราะว่า
ยังไม่มีคนทำให้เห็น
ขาดได้ไหมพี่วิน
มันก็ต้องได้แหละชีวิตมันก็ต้องไปต่อ แต่มันก็จะลำบากนิดนึงแบบว่า เราก็คงพูดไม่ได้ว่า ถ้าเกิด เขาไม่อยู่แล้วเราจะอยู่ไม่ได้ มันก็ดูไม่รักตัวเองเลย แต่แน่นอนว่ามันก็ยาก
นี่ก็จะห้ามตลอด
อ๋อเหรอยังไงคะ
ยังไงคะ
ยังไงคะ
เมื่อวานเขาบอกทุกคนว่าแบบไอ้แล้วแต่อยู่
ไม่อยู่ว่าชอบพูดว่าแบบทำไมจะไปโชว์ใคร
เป็นกำลังใจให้เขามาทุกงาน ก็วันนี้อยู่แบบก็ใกล้ๆก็เลยแวะมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่นี่เป็นครั้งแรกเนาะเขินไหมคะ
เขินปกติแบบว่าไม่ค่อยได้สัมภาษณ์ ไม่ใช่ไม่ค่อย
ไม่เคย
ไม่เคยใช่ไม่เคยเจอเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็สัมภาษณ์ได้ไม่ใช่สัมภาษณ์ไม่ได้ แต่ว่าเขินนิดหน่อย
ระบบนัดแนะมีไหมคะ
ปกติจะไม่จิกแต่วันนี้จิกอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วอยู่ไหน แสดงว่าตื่นเต้น
คุณพ่อหุ่นแซ่บมาก
แซ่บไหมคะพี่บอล
แซ่บไหมคะ
ทำไมต้องเบะปากแบบนี้ด้วย
ไม่ หน้าออกอะค่ะเพราะตอนพี่หวาถามพี่ว่าทำไมเงี้ย ก็ดูไม่ได้ปฏิเสธอะไร เพราะว่าคนเราพอผอมลงแล้วพี่โอเขา lean อะ lean แบบไม่ได้ผอมไม่มีแรงมันก็เลยดูเขาแบบ healthy ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วว่าสามีเราแซ่บไหมคะ
แซ่บมาตลอดนะคะพี่โอเขาเป็นคนดูแลตัวเอง
ขอ memory ไว้ในสมอง
ลืมตอนปอเบะปากเมื่อกี้ไป ไม่ที่อย่างนี้จำได้ค่ะคุณพี่
คือ อันต้องยอมรับว่าผมก็ ตกใจครับตกใจเหมือนเพิ่งมารู้จากผู้หญิงคนนี้จริงๆเนี่ยไม่นานมานี้เองใช่เพิ่งรู้ว่าเขาเนี่ยเขาโหดกว่าผมเยอะ ใช่เขาโหดกว่าผมเยอะมากแล้วก็ผมรู้สึกว่า อยู่มาหลายปีนี่ทำไมเราเพิ่งมาเห็นเขาในแบบนี้แต่ไม่ใช่ไม่ชอบนะชอบรู้สึกว่าแบบว่าดีมันดี ผมว่ายิ่งกว่าแม่เสือสาวอีก